สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ วันชัยแนะบิ๊กตู่ยอมถอยเพื่อบ้านเมืองสงบ พิสูจน์ความเป็นผู้นำที่แท้จริง จะเอาอำนาจไว้เพื่ออะไร วันชัยแนะบิ๊กตู่ยอมถอยเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ม็อบ ทำบ้านเมืองกลับมาสงบ ลั่นเป็นการพิสูจน์ความเป็นผู้นำที่แท้จริง ต้องพาประเทศฝ่าวิกฤตไปได้นายวันชัย สอนศิริ สมาชิกวุฒิสภา ร่วมสนทนาในรายการคนเคาะข่าว ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ ผ่านดาวเทียมช่อง News One ในหัวข้อ บิ๊กตู่ต้องถอยมามองตัวเอง จะพาประเทศชาติพ้นวิกฤตโดยนายวันชัยกล่าวว่าสถานการณ์ม็อบในตอนนี้ รัฐบาลไม่ควรดึงเกม อย่าฝืนกระแส เวลาบ้านเมืองวุ่นวาย จะเอาอำนาจไว้เพื่ออะไร ทุกคนก็มีเจตนาดี แต่มุมต่างกัน การเมืองเป็นเรื่องการประนอมอำนาจ ได้บ้างเสียบ้าง โดยเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง แต่ถ้าอยู่กันแบบเอาตัวเองเป็นเจ้าของ หักกันมาเยอะแล้ว พลเอกประยุทธ์อยู่มาก่อนตั้งแต่รัฐบาลอภิสิทธิ์จนมาถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ในฐานะผบ.ทบ.รู้ดี เวลาชุมนุมเป็นยังไง ท่านมีบทเรียนในฐานะผู้ปฏิบัติการมาแล้ว นายวันชัยกล่าวอีกว่าท่านต้องคิดแล้วควรไปอย่างไรต่อ ทางเลือกของรัฐบาล ลาออกก็ได้ ยุบสภาก็ได้ แต่ถ้าทำปฏิวัติน่าจะอยู่ยาก เพราะตอนนี้อ้างเหตุผลอะไรก็ฟังไม่ขึ้นแล้ว หรือจะอ้างว่ามีภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วแต่จะคิดกัน แต่ที่แน่ๆคนไม่ยอมรับถ้าปฏิวัตินายวันชัยกล่าวว่าทางเดินของพลเอกประยุทธ์ต่อจากนี้จะอยู่สู้โดยสู้ในสภาด้วยการปรับกลยุทธ์หรือทำยังไงให้คุยกับม็อบได้ดำเนินการยังไงให้ม็อบยอมรับได้หรือเปล่าหรือประนอมกับทุกพรรคฟังเสียงทุกพรรคและผู้ชุมนุมถ้าประนอมไม่ได้ก็เดินต่อลำบากลาออกยุบสภาหรือเกิดเหตุไม่คาดฝันไม่สามารถรู้ก่อนได้ทั้งสิ้นแต่ถ้าตนเป็นท่านจะมองประโยชน์ส่วนรวมมองความสงบเรียบร้อยของประเทศเป็นสำคัญอย่ายึดติดกับตำแหน่งอำนาจใดๆเอาประชาชนเป็นตัวตั้งสถานการณ์แย่หลายเรื่องถ้าคนทำงานนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมทำด้วยสติปัญญาหลายครั้งผู้นำสามารถพาประเทศฝ่าวิกฤตไปได้หรือจะพาประเทศหายนะก็ได้สถานการณ์จะชี้ว่าเป็นผู้นำจริงหรือไม่อยู่ที่นำประเทศฝ่าวิกฤตไปได้หรือไม่ถ้าทำได้นั่นคือผู้นำที่แท้จริง นายวันชัยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ